สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ใน สถานที่หนึ่งซึ่งแล้วก็อยู่กับน้องๆนะครับ อยู่กับเยาวชนในแกนนำของ young kids นะครับ แล้วก็ศูนย์ประสานงานความช่วยเหลือเด็กนอกระบบการศึกษาเทศบาลนครนครราชสีมา เราทำงานเกี่ยวกับเด็กนอกระบบการศึกษา และก็เด็กที่เสี่ยงออกนอกระบบ หรือเรียกว่ากลุ่ม Drop Out Children นะฮะ วันนี้เรามีโอกาสได้เข้ามาสถานศึกษาหนึ่งซึ่งเป็นสถานศึกษาชั้นนำของจังหวัดนครราชสีมา กับน้องแกนนำเยาวชนของ young kids ด้วย แล้วก็อยู่กับในส่วนของการช่วยเหลือทางด้านระบบการศึกษาให้กับน้องนะครับ ก็หลาย ๆ คนที่เคยดูผ่าน young kids prototype เนี่ยก็จะเห็น น้องเขาเป็นลูกแรงงานต่างด้าวที่เขาทำงาน แล้วก็พ่อแม่ทำงานเป็นลูกแรงงานต่างด้าว แล้วก็ตัวเด็กเองได้ศึกษาอยู่ใน อำเภอเมืองนะนครราชสีมานะครับ วันนี้เองเรามีโอกาสได้เข้ามาที่สถานศึกษานะครับ มารีวิทยานะครับ เป็นสถานศึกษาชั้นนำแล้วก็ผลิต เด็กและเยาวชนที่มีคุณภาพออกไปสู่รั้วมหาวิทยาลัยหลากหลายเลยนะครับ แล้วหนึ่งในนั้นก็คือจะเป็นน้องที่อยู่ใน young kids ของเราศูนย์ประสานงานของเรานะครับ ก็ นิสา เป็นเด็ก ที่ถือสัญชาติกัมพูชา แล้วก็ เป็นเชื้อชาติกัมพูชา แต่ได้เข้ามาอยู่ในเมืองไทยนะครับ โดยพ่อกับคุณแม่เนี่ยประกอบอาชีพก็เป็นรับจ้างนะครับ ก็ฝ่าฟันจน ส่ง ให้ลูกได้เข้ามาในระบบการศึกษารวมถึงศูนย์ประสานงานให้ความช่วยเหลือเด็ก การศึกษานอกระบบการศึกษาของเทศบาลก็ให้คำปรึกษาและแนะแนวกับน้องๆมาโดยตลอดระยะเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมาเราจะเห็น การขับเคลื่อนของศูนย์เอง แล้วก็การทำงานร่วมกับน้องๆนิสาครับ ก็ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนดีกว่านะครับ จาก ตัวเด็กเยาวชนนะครับที่อยู่ในศูนย์นะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสาค่ะ
จริง
ชื่อนิสา
นิสาบอล นิสาบอลโอเคก็ตอนนี้ศึกษาอยู่ชั้น
ม.4 ค่ะ
มัธยมศึกษาปีที่ 4 นะครับ ก็เป็นเด็กที่ พูดง่ายๆก็คือมีความรู้ความสามารถที่แล้วก็มีความตั้งใจที่จะเขาเรียกว่าพัฒนาตัวเองมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนนะครับ ดังนั้นศูนย์ประสานงานความช่วยเหลือ เราก็ สร้างสรรค์แล้วก็พยายามที่จะให้เด็กและเยาวชนที่อยู่ในศูนย์ประสานงานได้ผ่านกระบวนการการเขาเรียกว่าบำบัดแก้ไขฟื้นฟู แล้วรวมถึงการแนะแนวให้คำปรึกษาเด็กเฉพาะกลุ่มที่มีปัญหาหลากหลายนะครับ น้องก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่ทางศูนย์ก็ต้องเข้ามาเพื่อดูแลและแก้ไขให้กับน้องได้มีเป้าหมายชีวิตรวมถึงการ เสริมสร้างทักษะชีวิตให้กับเขาได้ผ่านในช่วงวัยอันสมควรที่เขาเข้าไปต่อไปในอนาคตในวัยผู้ใหญ่นะครับ วันนี้เราเข้ามาที่สถานที่หนึ่งก็คืออย่างที่บอกสถานศึกษาครับ มารีวิทยาครับ ขออนุญาตทางซ้ายมือของกุ๊กกุ้งนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน คุณครูพัฒนันท์พฤกษชาตินะคะ จะเป็นคุณครูของโรงเรียนมารีวิทยาค่ะ
ครับก็เรียก ชื่อเล่นแล้วกันนะครับพี่ไก่ก็จะเป็นนอกจากเป็น มิสที่อยู่ในโรงเรียนมารีวิทยาแล้วพี่ไก่ก็เป็นกรรมการสงเคราะห์ด้วยนะครับในสถานพินิจนะครับคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนครศรีมานะครับก็คุ้นเคยกันดีนะครับก็ทำงานควบคู่กันมากับภาคีเครือข่ายนะครับก็ขอบคุณพี่ไก่มากครับที่วันนี้เปิดสถานที่แล้วก็เปิดให้ทาง ทีมงานศูนย์ประสานงานรวมถึงyoung kids เองได้เข้ามาพูดคุยกับน้องนะครับวันนี้เป็นกิจกรรมอะไรครับมิสไก่ครับ
อ๋อนี่เป็นงานวันวิชาการนะคะ ก็จะมี ทั้งหมด 8 กลุ่มสาระนะคะ มาจัดการแสดงให้เด็กได้ชมค่ะ ได้รับความรู้แล้วก็ความสนุกสนานนะคะในวันนี้
ครับก็จะเป็น นิทรรศการใช่ไหมครับก็จะมีหลากหลายกลุ่มสาระนะครับนิสานะมีส่วนร่วมอะไรกับในกิจกรรมวันนี้บ้างในฐานะเป็นตัวแทนศูนย์ด้วย
ก็มาแสดงค่ะแสดงพิธีเปิดค่ะ
โอ้แสดงที่เปิด
แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็ช่วยงานบูธของกลุ่มสาระศิลปะด้วยช่วงบ่ายค่ะ
ใช่ไหมครับก็เห็นว่ามีการร้องเพลงด้วยนะครับในกลุ่มสาระที่เรารับผิดชอบเป็นกลุ่มสาระของวิชา
ศิลปะค่ะ
ศิลปะเลยแล้วก็ได้มาร้องเพลงเปิดงานให้กับของ อีเวนต์วันนี้เลยของโรงเรียนใช่ไหมครับก็นี่แหละครับเป็นความภาคภูมิใจของศูนย์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพลง <laughs> ที่น้องร้องให้นะครับในวันนี้ในการเปิดงานนะครับก็วันนี้ร้องเพลงอะไรไปเนี่ย
สองใจค่ะ
โอ้โหสองใจนะฮะก็โอเคฮะก็มีใจเดียวนะครับ <laughs> แต่ว่า จริงๆแล้วความรู้สึกของ ทางศูนย์เองนะครับคุณครูครับมิสครับก็จะเห็นว่าตัวน้องเองก็เป็นเด็กเยาวชนที่กำลังเติบโตไปอยู่ในช่วงวัย เริ่มเป็นวัยรุ่นตอนต้นแล้วนะครับอย่างเต็มตัวแล้วนะครับ นิสา การพัฒนาตัวเองหรือการรู้เป้าหมายชีวิตตัวเองอยากฝากอะไรถึง น้องๆที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะมีเป้าหมายชีวิตยังไงยังเขาเรียกว่าละเหตุละเหินอยู่นะครับยังคิดว่าแบบ ตัวเองยังไม่อยากเรียน นิสาชวนน้องหรือเพื่อนๆกลับเข้าสู่ระบบหน่อยสิ
ก็ยังไม่ต้องรีบค่ะก็ค่อยๆหาสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็ถนัดค่ะแล้วก็ค่อยพัฒนาไปในด้านนั้นค่ะ
อย่างนิสาเองรู้เป้าหมายว่าเอ้ยแน่นอนตัวเองชอบทางด้านการคำนวณใช่ไหมครับแล้วก็ภาษาด้วยบางส่วนใช่ไหมครับแล้วก็มีเป้าหมายชีวิตแน่นอนครับว่าเราอยากจะให้นิสาเองเนี่ย เข้าใจถึงบทบาทหน้าที่แล้วก็แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องตัวเองนะครับจนในวันนี้เขามีได้เลือกเรียนนะครับมิสไก่ก็คือในกลุ่มสาระหนึ่งก็คือ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องทางด้านสถาปัตย์การเตรียมสถาปัตย์เพราะเป้าหมายของเขาเขาต้องการเป็นสถาปัตย์อยู่แล้วใช่ไหมครับดังนั้นเราจะผลักดันเพื่อให้เด็กและเยาวชนในศูนย์ประสานงานเนี่ยครับ ได้มีทั้งทุนการศึกษาเข้าสู่ระบบในอุดมศึกษาอย่างเต็มรูปแบบในการช่วยเหลือนะครับ ตัวเขาเองคือในส่วนของศูนย์เองจะจับมือข้างเดียวก็คงไม่ได้ ตัวเด็กต้องช่วยกันจับด้วย พี่ไก่ในฐานะที่เป็นมิสและก็เป็นครูผู้สอนอยู่ในโรงเรียน จะเห็นนักเรียนหลากหลาย จะเห็นกลุ่มเด็กนักเรียนที่บางที อาจจะยังไม่มีเป้าหมายชีวิตของตัวเอง แนะนำยังไงกับเด็กกลุ่มนี้ดีครับ
ก็อาจจะมีการให้คำแนะนำนะคะว่าคือชี้ทางให้เด็กเดินทางที่ถูกต้องนะคะ มาไงล่ะเป็นการ ละเว้นสิ่งที่เป็นกลุ่มเสี่ยง
ครับ
นะคะที่ว่าเราได้เข้าไปในสัมผัสสถานพินิจด้วยกันเนี่ยเราก็จะรู้ว่าอะไรเสี่ยงอะไรที่มันไม่ดี
อืมครับ ใช่ครับ ครับ
เราก็จะมาเตือนเด็กในเรื่องนั้นนะคะ
นั่นแหละครับคืออย่างน้อยต้องตระหนักก่อนต้องรู้ว่าตัวเองยังไงนะครับว่าสุดท้ายแล้วน่ะ พอรู้เป้าหมายชีวิตตัวเองรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่มันไม่น่าพึงประสงค์ที่จะเข้าไปมันก็สร้างภูมิคุ้มกันเพื่อให้กับตัวเองได้นะครับ ยังวางเป้าหมายที่เราอยากจะเป็น คณะสถาปัตย์อยู่ไหม
ยังค่ะ
ไม่เปลี่ยนเป้าหมายเลย
ยังไม่เปลี่ยนค่ะ
ใช่ไหมฮะ อีกไม่นานนะครับเราก็จะเข้าไปในรั้วมหาลัยแล้วตอบแทนหน่อยว่าทำไม เรารู้สึกว่าสถาปัตย์ถึงมีคุณค่าสำหรับเรา
เพราะว่าในส่วนหนึ่งหนูชอบศิลปะอยู่แล้วค่ะแล้วก็ มีความถนัดด้านนี้ก็คิดว่าน่าจะแบบ ใช้ความคิด สร้างสรรค์แล้วก็ต่อยอดได้ในอนาคตค่ะ
คุณพ่อกับคุณแม่ก็อย่างที่บอกเนอะก็ เขาเรียกว่าลำบากครับพี่ไก่ก็ตั้งแต่มาอยู่โคราชก็เข็นรถไอศครีมนะฮะรายได้วันหนึ่งก็ไม่กี่ร้อยบาทแล้วต้องส่งลูกเพื่อเข้ามาศึกษาการใฝ่ดีของเด็กเองการเข้ามาในการวางเป้าหมายชีวิตของเขาจนเขาสามารถแบบอยู่เขาเรียกว่าด้วยตัวเองได้ในระดับหนึ่งนะครับโดยอย่างน้อยที่สุดอ่ะเราก็จะให้คำปรึกษายัง support น้องอยู่ตลอดเวลาผมดีใจครับในฐานะที่เป็นตัวแทนของศูนย์ด้วยแล้วก็ มีลูกศิษย์มี เด็กที่มีคุณภาพแบบนี้ดีใจแทนโรงเรียนมารีวิทยาด้วยครับที่มีเด็กที่มีคุณภาพแล้ว ในอนาคต อาจจะสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนมารีวิทยานะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นเยาวชนที่ดีมีคุณค่านะครับ ฝากทิ้งท้ายให้กับน้องๆกลุ่มในกระบวนการยุติธรรมนะที่กำลังจะออกมานะครับบางทีแกปเยียมันห่างออกมาก็ไม่สามารถเข้าไปในระบบการเรียนแบบนี้ได้นะครับควรจะยังไงดีครับ
อืม จะบอกว่าไงดี
ฮะ
ก็อยากให้เด็กส่วนใหญ่ก็คือสมัยนี้นะคะเราจะเน้นในเรื่องของ เราจะมีทั้งคนเก่งและก็คนดีใช่ไหมคะอยากจะเน้นในเรื่องของคนดีนะคะคนดีก่อนแล้วก็เก่งตามมาก็จะดีขึ้นค่ะ
ครับ
อย่างนั้น
ใช่ครับเพราะว่าแน่นอน ถ้าต่อให้เก่งอย่างที่บอก IQ ดีแต่ EQ ไม่ได้ผมว่า EQ เนี่ยสำคัญ IQ มันสามารถ เขาเรียกเติมมาทันได้จริงไหมสาแต่ถ้า EQ หรือ มีทักษะชีวิตที่ยังไม่รู้เป้าหมายตัวเองเลยว่าจะต้องทำอะไรต่างๆอย่างที่สาบอกก็คงจะ ต่อให้เก่งสอบได้เกรด 4.00 แต่ยังไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าความรู้สึกความต้องการของสังคมที่ถูกต้องอันนั้นคงจะทำให้ตัวเองอาจจะไม่รู้ว่าคุณค่าชีวิตของตัวเองเป็นยังไงนี่แหละครับ ขอบคุณมากครับที่วันนี้เรามาคุยกับนิสานะครับ กับเพลงสองใจแล้วก็มิสไก่นะครับที่อยู่ใน ครูผู้สอนที่โรงเรียนมาลีวิทยานะครับ Young Kids Prototype ในช่องเด็กเทรวมถึง Young Kids for Change นะครับก็ วันนี้ลาไปก่อนแล้วก็เราพบกันกับนิสาในอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะครับไม่ใช่เวอร์ชั่นของนักเรียนเป็นเวอร์ชั่นของเด็กเยาวชนที่อยู่นอกสถานศึกษานะครับแล้วนิสาคงจะมาถ่ายทอดอะไรหลายเรื่องผ่านเขาเรียกว่าบริบท สิ่งแวดล้อมภายนอกและการพบปะกับเพื่อนอยู่คนเดียวนะครับครูกุ้งก็คอยดูห่างๆ <laughs> ขอบคุณมากครับวันนี้สวัสดีครับ